ท่านเจ้าของรถ VOLK_Caravelle ที ไฟว์ ที ซิกซ์ เจอปัญหาการสะเทือนอยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางโช้ค OZY แบบ monotube ที่มีระบบวาล์วออโต้มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ คู่กับสปริง Bilstein VOLK_Caravelle ที ไฟว์ ที ซิกซ์ ติดตั้งโช้ค OZY คู่กับสปริง Bilstein เนียนนุ่มหนึบนิ่ง แก้การสะเทือน ผู้โดยสารนั่งเบาะ วี ไอ พี นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ด้านหลังรถ VOLK_Caravelle เราทำการติดตั้งสปริง Bilstein สเปคนุ่มคู่กับโช้ค OZY ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ VOLK_Caravelle ที ไฟว์ ที ซิกซ์ ติดตั้งโช้ค OZY monotube แบบ sub tank ด้านหลัง ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ คู่กับสปริง Bilstein สเปคนุ่มพิเศษ แก้การสะเทือนผู้โดยสารนั่งเบาะ วี ไอ พี นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง VOLK_Caravelle ที ไฟว์ ที ซิกซ์ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่ง แก้การสะเทือนโดยโช้ค OZY คู่กับสปริง Bilstein สนใจติดต่อเมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด